สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวครูก่อนนะครับ ครูชื่อครูฤทธิพันธ์ จันจร หรือเรียกว่าคุณครูเอ็มนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาในเรื่องอวัยวะภายในร่างกายของเรา ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะครับ ครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในร่างกายของเราว่ามันมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาอธิบายอวัยวะภายในร่างกายให้ฟังกันนะครับ อวัยวะภายในมีหัวใจ ตับ ไต ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก หัวใจ หัวใจ เป็นอวัยวะที่มีหน้าที่สำคัญคือการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนประกอบของหัวใจ ห้องขวาบน ห้องขวาล่าง ห้องซ้ายบน ห้องซ้ายล่าง รูปหัวใจ ตับ เป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องท้อง ด้านขวาบนติดกับกระบังลม ครับ หน้าที่ของตับ กำจัดสิ่งที่เป็นพิษจากเลือด สร้างโปรตีนชนิดแอลบูมิน ครับ รูปภาพของตับ ว้าว ไต เป็นอวัยวะที่มีหน้าที่สำคัญในร่างกาย ถ้าไตสูญเสียการทำงานมนุษย์จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ หน้าที่ของไตคือ หน้าที่หลักของไตคือการกรองของเสียที่อยู่ในเลือด และขับถ่ายออกนอกร่างกายทางปัสสาวะ ครับ รูปภาพของไต ลำไส้ใหญ่ เป็นอวัยวะสุดท้ายในระบบการย่อยอาหารก่อนที่ กากอาหารจะถูกกำจัดออกทางทวารหนัก หน้าที่ลำไส้ใหญ่ ดูดซึมแร่ธาตุและกลูโคส ดูดซึมน้ำและวิตามิน บี สิบสอง ครับ รูปลำไส้ใหญ่ ว้าว ลำไส้เล็ก เป็นส่วนที่ยาวที่สุดของทางเดินอาหารมีความยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร
ยาวจัง
ทำหน้าที่ ย่อยกลูโคส กรดอะมิโน กรดไขมัน และกลีเซอรอล ครับ รูปลำไส้เล็ก โห ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ครับต่อไปเรามาขึ้นสู่บทเรียนของเรานะครับ ในเรื่องอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญ ทางสาระการเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็คืออวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญอวัยวะภายในของเรานั่นเองนะครับ ได้แก่ตับ ปอดไตหัวใจกระเพาะอาหารสมองลำไส้ อวัยวะภายในร่างกายเป็นอวัยวะที่มองไม่เห็นนะครับนักเรียนและไม่สามารถจับต้องได้เช่นหัวใจ ปอดตับไตกระเพาะอาหาร มาดูอย่างที่หนึ่งนะครับสมอง สมองของเรานั้น เป็นอวัยวะที่ถูกห่อหุ้มด้วย กะโหลกศีรษะมีลักษณะเป็นก้อนและมีรอยหยัก นะครับเดี๋ยวครูจะมีภาพให้ดูนะครับ สมองนั้นมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายเช่นการเคลื่อนไหวการมองเห็นการได้กลิ่นนอกจากนี้สมองยังทำหน้าที่คิด จำรับรู้ความรู้สึกอารมณ์และการเรียนรู้ต่างๆดูภาพนี้นะครับ ซ้ายมือนักเรียนนี่เองคือภาพสมองของเรา ต่อไปเรามาดูวิธีการดูแลรักษาสมองนะครับทำได้ดังนี้ หนึ่ง ทำกิจกรรมต่างๆด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทไม่เล่นกันด้วยความรุนแรง เพื่อป้องกันอันตรายที่ทำให้ สมองได้รับการกระทบกระเทือนเช่นการล้มศีรษะฟาดพื้นนะครับเป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งเลยนะครับนักเรียน สอง สวมหมวกนิรภัยในขณะถีบจักรยานหรือขับขี่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์และคาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อโดยสารบนรถยนต์เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ทำให้ สมองได้รับอันตราย สาม อ่านหนังสือเล่นเกมที่ฝึกความคิด ฝึกคิดเลขเร็ว เพื่อเป็นการฝึกการคิดและความจำอยู่เสมอ ซึ่งทำให้เกิดสมองของเราไม่ฝ่อนั่นเอง สี่ การรับประทานอาหารให้ตรงเวลาและไม่รับประทานอาหารมากเกินไป เพื่อให้มีสารอาหารไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอ ห้า ไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานมากเกินไป เพราะสาเพราะอาหารรสหวานนะครับนักเรียนเป็นสาเหตุของการขาดสารอาหารและขัดขวางการพัฒนาการของสมอง หก ไม่สูบบุหรี่และทำให้เกิด เพราะบุหรี่นั้นจะทำให้เกิดโรคสมองฝ่อนั่นเองนะครับ เจ็ด อยู่ในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่นอนคลุมโปร่ง เพราะสมองต้องการออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเพื่อให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการอดนอนจะทำเซลล์ให้เซลล์สมองของเรานั้นตายนั่นเอง เก้า ไม่ทำงาน ไม่ใช้งานสมองหนักเมื่อร่างกายอ่อนแอหรือกำลังป่วย เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองของเราลดลงนั่นเอง สิบ รับประทานอาหารที่มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง ก็คือเช่น ผักผลไม้ถั่วงานมเนื้อสัตว์ไข่ข้าวกล้อง เพื่อให้สมองมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สิบเอ็ด ฝึกทักษะการพูดคุยกับผู้อื่นเป็นประจำ เพราะทักษะการพูดเป็นตัวแสดงถึงประสิทธิภาพของสมองที่มีพัฒนาการที่ดีนั่นเองนะครับ เรามาดูรูปภาพ ที่ช่วยบำรุงสมองนะครับ ได้แก่อะไรบ้างนี่มีข้าวกล้อง นมสด มีไข่ มีถั่ว มีปลา มีกล้วย แล้วก็มะละกอก็คือผลไม้นั่นเอง ต่อไปมาดูอย่างที่สอง หัวใจ เรามาดูรูปภาพนะครับ หัวใจของเรานั้น จะประกอบไปด้วยหัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างขวา และหัวใจห้องล่างซ้ายนะครับหนึ่ง ในรูปนี้ก็คือลักษณะภายในของหัวใจของเรานั่นเอง หัวใจของเรานะครับ เป็นอวัยวะที่อยู่ภายในทรวงอกด้านซ้ายนะครับ มีลักษณะดังดังภาพเมื่อกี้นั่นเองครับ มีขนาดประมาณกำปั้น ของนักเรียนนะครับ นักเรียนอยากอยากรู้ว่าหัวใจของเราใหญ่แค่ไหนก็กำปั้นของเราดูนั่นเองครับ ซึ่งออกไปใน ออกเป็นสี่ห้องก็คืออย่างที่ครูพูดไว้เมื่อกี้นะครับ ห้อง บนสองห้องซ้ายขวาและก็ห้องล่างล่างสองห้องซ้ายกับขวา หัวใจนะครับ มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อไปเรามาดูวิธีดูแลหัวใจของเรานะครับ หนึ่ง รับประทานผักและผลไม้ ที่ช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันไขมันเกาะหลอดเลือดหัวใจ สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้หัวใจแข็งแรงสูบฉีดเลือดได้ดีนะครับ สาม ไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานและไขมันมากเกินไป เพราะจะทำให้อ้วนนะครับ ซึ่งหัวใจทำงานหนักขึ้นอีกครับ สี่ รู้สึกเหนื่อยง่าย หัวใจทำงานผิดปกติ ให้นักเรียนรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ อ่าหัวใจไปแล้วต่อไปมาดูอย่างที่สามปอดนะครับ ดูรูปภาพตรงซ้ายมือของเรา อ่าอันนี้เป็นภายนอกของปอดนะครับ แล้วก็ภายในของปอดของเรานะครับ ปอดของเราก็จะมีอยู่สองข้างครับ มีลักษณะเออเหมือนดังภาพซ้ายมือนี่เลย มี มีหน้าที่ฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีนะครับ เพื่อให้หัวใจ ใช้ฉุบ สูบฉีดไปเลี้ยงอวัยวะอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย แต่เรามาดูวิธีการดูแลรักษาปอดนะครับ หนึ่ง สูดอากาศบริสุทธิ์ อยู่ในบริเวณที่มีอากาศปลอดโปร่งถ่ายเทได้สะดวก จะช่วยให้ปอดทำงานเป็นปกตินะครับ สอง ไม่อยู่ในที่ ที่มีฝุ่นละอองหรือควันพิษ จากการจราจรหรือโรงงานอุตสาหกรรม เพราะจะเป็นอันตรายต่อปอด สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับนักเรียนจะช่วยให้ปอดของเรานั้นแข็งแรง สี่ ไม่สูดดมสารเสพติดหรือสารอันตราย เช่นกาว แลกเกอร์ ควันบุหรี่ เพราะเป็นการทำลายปอดและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา ห้า ใช้ฝาปิดปาก โทษครับ ใช้ผ้าปิดปากและจมูกเมื่อไอหรือจาม เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคสู่ผู้อื่นถ้านักเรียนเป็นหวัด หรือว่าไม่สบายก็ใช้แมสปิดปากปิดจมูกของเรานะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ ครับ ใช้หน้ากากอนามัยปิดจมูกหรือไอจามหรืออยู่ในบริเวณที่มีควันพิษหรือฝุ่นละอองเพื่อป้องกันโรคทางเดินหายใจนะครับ ก็คือช่วงนี้ มีโรคระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับนักเรียนไปไหนก็ใช้ผ้าแมสปิดปาก อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปดู สี่ครับ ตับ ดูลักษณะของ ตับภายในตับของเรานะครับ ตับนะครับเป็นอวัยวะภายในที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อยู่ภายในช่องท้อง ค่อนข้างไปทางขวา มีลักษณะดังภาพเมื่อกี้นะครับ มีหน้าที่สร้างน้ำดี ซึ่งมีความสำคัญ สำหรับใช้ในกระบวนการย่อยอาหารนะครับ ตับของเราเนี่ยมีความสำคัญในการย่อยอาหารนะครับ ตับยังช่วยขับ หรือกำจัดสารพิษเมื่อสะสมในร่างกายมากจนเกินไป และเป็นแหล่งสะสมแร่ธาตุวิตามินของต่างๆนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธี การดูแลรักษาตับนะครับ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์สะอาดและไม่มีสารเคมีเจือปน สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สาม นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ สี่ ดื่มน้ำสะอาดไม่ดื่มน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มชูกำลังเพราะจะทำให้ตับทำงานหนักในการกำจัดสารพิษ ห้า ไม่ซื้อยารับประทานเองเพราะสารเคมีในยาจะไปสะสมในตับนะครับ ตับเสร็จแล้วต่อไปเรามาดูไต ดูรูปภาพนะครับไต เหมือนลูกเมล็ดถั่วแดงเลยครับไตนี้นะครับ ไตนะครับเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วนะครับอยู่ภายในช่องท้องด้านหลัง ตั้งอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของกระดูกสันหลังนะครับฝั่งละหนึ่งข้าง ซึ่งไตนั้นนะครับมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด และขับออกมาใน กับน้ำในรูปของปัสสาวะของเรานะครับ ไปเรามาดูวิธีการดูแลรักษาไตนะครับมีดังนี้ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาดวันละประมาณ หกถึงแปด แก้วจะช่วยให้ไตทำงานได้ดี สอง ไม่รับประทานอาหารรสจัดเกินไปเพราะจะทำให้ไตทำงานหนักและอาจเกิดภาวะไตวายได้นะครับ สาม ไม่กั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆเพราะจะทำให้เกิดภาวะกรวยไตอักเสบเฉียบพลันและโรคอื่นๆตามมาได้ สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะทำให้ไตทำงานได้อย่างปกตินะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพอย่าดื่มฉันนะฉันเป็นอันตรายต่อร่างกายเธอนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรดื่มน้ำเปล่าไม่ควรดื่มน้ำอัดลมให้มากนะครับ ไปหก กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารนั้นเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้องนะครับมีลักษณะเป็น ถุงกล้ามเนื้อมีความเหนียวและหดตัวได้มีหน้าที่บรรจุและย่อยอาหารให้เล็กลงของเรานะครับ ไปเรามาดูวิธีการดูแลรักษา กระเพาะกระเพาะอาหารนะครับหนึ่งเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน เพื่อช่วยลดภาวะการทำงานกระเพาะอาหารนะครับ สอง รับประทานอาหารให้ตรงเวลาเพื่อป้องกันการเกิดโรคกระเพาะนะครับ สาม ไม่รับประทานอาหารรสจัดเพราะอาหารรสจัดจะทำให้กระเพาะอาหาร เกิดการระคายเคืองหรืออักเสบได้ สี่ รับประทานอาหารให้พอดีไม่รับอาหารอาหารจนอิ่มเกินไปเพราะกระเพาะอาหารจะทำงานหนักครับ ห้า นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอจะทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้กระเพาะอาหารแข็งแรงและไม่ออกกำลังกายหลังรับประทานอาหารทันทีนะครับจะทำให้เราจุก นะครับ ต่อไปเจ็ดลำไส้ครับลำไส้ของเราก็จะประกอบอยู่สองอย่างนะครับก็มีลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ เรามาดูลำไส้นะครับ ลำไส้เล็กนะครับ มีหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารให้ร่างกาย ลำไส้เล็กนะครับหน้าที่ของเขาก็คือทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมอาหารให้ร่างกายของเรานะครับต่อไปอย่างที่สองลำไส้ใหญ่นะครับมีหน้าที่ดูดซึมน้ำและสารอาหารจากเส้นใยอาหารที่มีที่มาจากลำไส้เล็กนะครับและขับถ่ายกาก อาหารออกมาเป็นอุจจาระผ่านทางทวารหนักของเรานะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการดูแลรักษาลำไส้นะครับมีดังนี้ หนึ่ง รับประทานอาหาร รับประทานเนื้อปลานมไข่เพราะเป็นอาหารที่สามารถ ย่อยและดูดซึมได้ง่ายนะครับ สองรับประทานอาหารที่มีเส้นใยเช่น ผักผลไม้ เพราะเส้นใยอาหารมากช่วยในการขับสารพิษจากร่างกายของเรานั่นเอง สาม เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนเพื่อลำไส้ ย่อยและดูดซึมสารอาหารได้สะดวกนะครับ สี่ขับถ่ายอุจจาระเป็นเวลาเพื่อให้ลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ทำให้กากอาหารตกค้างหรืออุดตันในลำไส้ จนเกิดอาการท้องผูกนั่นเอง ห้า ดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว จะทำให้การลำเลียงอาหารภายในลำไส้ เป็นไปอย่างสะดวกทำให้ไม่เกิดอาการท้องผูกนะครับ หก การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ลำไส้เคลื่อนไหวทำงานได้ดีนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับอวัยวะภายใน ร่างกายที่สำคัญของเรานะครับ ต่อไปครูขอ ฝากให้นักเรียน เอาหนังสือเรียนขึ้นมานะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับเปิดไปหน้าที่หก ถึงหน้าที่สิบ เจ็ดนะครับให้นักเรียนไปอ่านทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกในหน้าที่สิบแปดนะครับมีเป็นคำถามพัฒนากระบวนการคิดมีทั้งหมดอยู่ห้าข้อ นักเรียนทำในสมุดได้เลยนะครับ แล้วนำมาส่งคุณครูใน หลังเราเปิดเรียนตามปกตินะครับหลังวันที่สิบสี่นะครับเนาะคุณครูก็จะไปตรวจในห้องเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษากับคุณครูฤทธิพันธ์ จันจรหรือคุณครูเอ็มก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีครับ